สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐถาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ,พรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีตรียมพวายตรีปวะย วันนี้เวลา12.55นาฬิกา55นาทีสมเด็จพระกนิษฐาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมาราชจุกุมารีสเสด็จพระราชดำเนินไปยังเทวสถานสำหรับพระนครโบสถ์พรามณ์เขตพระนครในการพระราชพิธีตรียมพวายตรีปวายเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนามายุ7 0พรรษาสองเมษายน2568 โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสก,การท้ายที่นั่งบูชาเทพสำคัญองค์ต่างๆในศาสนาพราหมณ์ฮินดูได้แก่เทวสถานพระพรมประดิษฐานเทวรูปพระพรมตั้งอยู่กลางบ่อน้ำสร้างขึ้นเมื่อปี2515เทวสถานพระศิวลึงสักระบ,บูชาเพื่อความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จและพลังอำนาจชาวฮินดูเชื่อว่าการบูชาศิวลึงทำให้ร่ำรวยมีโชคลาภเทวสถานพระพิคเนตเป็นโบสถ์กลาง ภายในประดิษฐานเทวรูปพระพิคเนตทำจากหินแกรนิตหินทรายหินเขียวและสำริดเทวสถานพระนารายหรือโบสถริมภายในประดิษฐานบุษบก3มองค์เคียงกันประกอบด้วยเทวรูปพระเสมีพระนารายและพระภูมิเทวีตรงกลางโบสถมีเสาลักษณะคล้ายเสาชิงช้าขนาดย่อมสำหรับประกอบพิธีช้าหง เทวสถานพระอิศวรเป็นบทใหญ่ภายในประดิษฐานเทวรูปพระอิศวรและมีเทวรูปขนาดกลางอีก31องค์ประดิษฐานในเบญจาด้านหลังเบญจามีศิวลึงสององด้านหน้าเบญจามีชั้นรถประดิษฐานเทวรูปพระพรหมสามองค์และพระสุรัสวดีสองข้างแท่นรถมีเทวรูปพระอิศวรทรงโคนันทิและพระอุมาทรงโคนันทิทางด้านซ้ายเป็นที่ประดิษฐานเทวรูปนางกระดานสามองค์ใช้ในการพระราชพิธีตรียพภายตรีวาย ประกอบด้วยนางกระดามพระแม่ธรณีพระคงคาพระอาทิตย์และพระจันทร์ตรงกลางโบสถ์มีเสาลักษณะคล้ายเสาชิงช้าสำหรับประกอบพิธีช้าหงในพระราชพิธีตรียมพวายตรีปรวายโอกาสนี้ประธานพระครูพรามทูลกล้าวทูลกระหม่อมถวายเทวรูปพระแม่ปาราวตีหรือพระแม่อุมาแล้วส่งพระสุรายทรงเจิมเทวรูป เสร็จแล้วพระราชทานพระราชวโรกาสให้ประธานพระครูพรามทูลกล้าวทูลกระหม่อมถวายน้ําเทพพมลและถวายใบมะตูมพระราชพิธีตรียมพวายตรีประวายมีมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเป็นการพระราชพิธีประจําเพื่อบูชาสรรเสริญพระอิศวรพระนารายและพระพรหมในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนยี่ซึ่งเป็นวันที่เชิญพระนารายพระอิศวรและพระพรหมเสด็จเยี่ยมโลกพร้อมกันเป็นมงคลอย่างยิ่ง และในปี2,568เป็นปีมหามงคลที่สมเด็จพระกนิษฐาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ70พรรษาคณะพราหมณ์จึงพร้อมใจการจัดพิธีนี้ขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรโดกระหม่อมให้สร้างเทวสถานสำหรับพระนครขึ้นเมื่อปี2,327 ปัจจุบันมีอายุ242ปีได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานสำคัญของชาติประกาศไว้ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่18พฤศจิกายน2492สมเด็จพระกนิษฐาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ,พรัตนราชสุดาสยามบรมราช,ชกุมารีเสด็จพระราช,ชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพหม่อมเจ้าอุท,ยทัยเที่ยงชาย,ยางกุล เวลา17นาฬิกา3 5นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ,พรัตนราชสุดาสยามบรมราช,ชกุมารีสเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพหม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชายางกูลณเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพสรินทราวาสหม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชายางกูลประสูติเมื่อวันที่1มิถุนายน2473 ทรงเป็นพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นพงษาดีสอนมหิบอดีตองคมนตรีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและหม่อมแหวนสุรีชยางกูลณ,ณอยุทยาสกุลเดิมบุญยญามาลิกและทรงเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระประเมนทรารามาธิบดีศรีสินทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวะมหามกุฎวิทยามหาราชรัชกาลที่ 4. สทรงสําเร็จการศึกษาจากโรงเรียนราชินี และทรงงานที่กรมการบินพาณิชย์กระทรวงคมานาคมจนกระทั่งทรงเกษียณอายุราชการในปี2533หมอมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูลสิ้นชีพตักสายด้วยภาวะเลือดออกในทางเดินอาหารเมื่อวันที่5มกราคม2568สิริชนะสา94ปี ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระนิษิาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ,พร,รัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินทรมหาวชิราลงกรณ์วรรราชพักดีสิริกิจาการรุนีพิระยพัฒนทศีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมาราช,ชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณารัฐสิงคโปร์ระหว่างวันที่5ถึงวันที่8มกราคมพุทธศักราช2569ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงร่วมพิธีเปิดการประชุมสุดยอดนักวิทยาศาสตร์เยาวชนโลกคศ2026ณมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์การนี้จะพระราชทานพระราชบรโรกาสกให้ายเฮงสวีเคตประธานมูล,ลนิธิวิจัยแห่งชาติสาธ,ธารณรัฐสิงคโปร์และนักวิทยาศาสตร์เยาวชนไทยที่เข้าร่วมการประชุมดังกล่าวเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทอีกทั้งจะพระราชทานพระราชบโรกาง ให้นายลีเซียนลุงรัฐมนตรีอาวุโสแห่งสาธ,ธารณรัฐสิงคโปร์และภริยาเข้าเฝ้าทุลอองพระบาทและถวายพระกยาหารกลางวันด้วยนอกจากนี้จะทรงเยี่ยมชมสถานที่และสถาบันสำคัญต่างๆได้แก่โบสถ์และพิพิธภัณฑ์ชางงีสถาบันวิจัยและความปลอดภัยนิวเคลียร์ของสิงคโปร สถาบันเทคโนโลยีแห่งชาติสิงคโปร์ห้องสมุดภูมิภาคพงโกสถาบันบำบัดและวิจัยเซลล์ขั้นสูงแห่งสิงคโปร์และสถาบันการแพทย์ด้านความหลากหลายทางชีวภาพสิงเคอจดยุกเอนยูเอสสมเด็จพระกนิษฐาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG403 สเสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันจันทร์ที่5มกราคมพุทธศักราช2569เวลา8นาฬิกาและจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ t g 408เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันพฤหัสบ,บดีที่8มกราคมพุทธศักราช2569เวลา20นาฬิกา35นาที จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง4มกราคมพุทธศักราช2569สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรินารีรัตนราชกัญญาทรงบำเพ็ญพระกุศลทักษิณานุประทานอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนื่องในงานวันทหารม้าประจำปี2569 วันนี้เวลา1 1บ2นาิกา52นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปศูนย์การทหารม้าค่ายอดีสรอำเภอเมืองจังหวัดสระบรุรีในการนี้ทรงวางพานพุ่มดอกไม้แล้วทรงจุดทูปเทียงเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งพลตรีวิบูรณพงศ์อินทพงศ์ อดีตผู้บัญชาการศูนย์กลางทหารม้าร่วมกับภาครัฐและเอกชนชาวจังหวัดสระบ,บุรีจัดสร้างขึ้นเมื่อปี2559เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และดำลึกถึงวีรกรรมของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตลอจนเป็นที่สักการบูชาของกำลังคนครอบครัวและประชาชนจากนั้นเสด็จไปยังอาคารประมณพลาสินทรงบำเพ็ญพระกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เนื่องในงานวันทหารม้าประจำปี2,569ซึ่งศูนย์การทหารม้าค่ายอดีสรจัดขึ้นเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและรำลึกถึงพระมหาวีรกรรมอันกล้าหาญและพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ทรงต่อสู้กับข้าศึกเมื่อวันที่4มกราคม2309ณบ้านปรานกปัจจุบันคือพื้นที่อำเภออุท,ทยัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยได้ทรงม้าพร้อมด้วยทหารเอกคู่พระไทยสี่นายรวมห้าม้า เข้าต่อสู้กับทหารเมียนมาที่มีถึง30ม้าจนทรงได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาดทหารม้าจึงถวายพระเกียรติและยกย่องให้ทรงเป็นบุรพาจารย์การรบบนหลังม้าและทรงเป็นพระบิดาของเหล่าทหารม้าถือเอาวันที่4มกราคมของทุกปีเป็นวันทหารม้าศูนย์การทหารม้ามีหน้าที่วางแผนอำนวยการกำกับการและฝึกศึกษาเกี่ยวกับวิทยาการและกิจการของเหล่าทหารม้ารวมทั้งดำเนินการวิจัยและพัฒนา กำหนดหลักนิยมและทำตำราในทางวิทยาการที่เกี่ยวข้องตลอดจนปกครองบังคับบัญชาหน่วยทหารที่กระทรวงกลาโหมกำหนดตามที่ได้รับแบ่งมอบมีผู้บังคับ,บผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้าเป็นผู้บังคับบัญชารับผิดชอบภายหลังทรงบำเพ็ญพระกุลทักษิณานุปทานอุทิศวายแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วสเสด็จออกณนะห้องทรงงานพระราชทานพระวรโรกาศให้พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกผู้บัญชาการทหารบก นายทหารและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เฝ้าถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่8มกราคม2569สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเคยดำรงตำแหน่งเป็นพระอาจารย์หัวหน้าแผนกวิชาการขีม่ม้ากองการศึกษาโรงเรียนทหารมา้าศูนย์การทหารมา้าโดยทรงปฏิบัติพระกรณียกิจอันเป็นคุณูปการต่อศูนย์การทหารมา้าในด้านต่างๆ ทรงมีพระดําริให้จัดสร้างโรงฝึกขี่ม้าหลังคาสูงและปรับปรุงคู่มือวิชาการขี่ม้าให้ทันสมัยเพื่อยกระดับสู่ความเป็นสากลรวมทั้งมีพระประสงค์ให้ผู้ข้ารับการศึกษาในหลักสูตรของโรงเรียนทหารม้าศูนย์การทหารม้าเข้าทําการฝึกศึกษาดูงานและปฏิบัติงานจริงที่หน่วยม้าทรงประจําพระองค์ด้วย พระราชวงศ์และองคมนตรีเสด็จไปและไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสุริติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันนี้เวลา6นาฬิกาห0นาทีมอมเจ้าสีสว่างวงยุคนทรงเป็นประธานในการถวายพระตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสุริติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชเจ้านัน์พันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์พระบรมมหาราชวังซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดประยุระวงสาวาทและวัดพระเชตุพลวิมลมังคลารามพ,พิธีสวดอภิธรรมเป็นประเพณีสําคัญทางพุทธศาสนาสืบทอดกันมายาวนานเป็นการแสดงความอลาลัยต่อผู้ล่วงลับและส่งเสริมให้ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ระลึกถึงความไม่เที่ยงของชีวิตหันมาปฏิบัติธรรมเพื่อสร้างกุศลแก่ตนเองและผู้อื่น เวลา10นาฬิกา49นาทีนายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการถวายพัตตาหารเพนแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพจากวัดสุทัศน์เทพวรารามและวัดราชสิทธารามทำเนียมการบำเพ็ญกุศลแก่ผู้ล่วงลับเป็นขนบธรรมเนียมทางศาสนาที่สืบต่อกันมา เป็นวัฒนธรรมที่สะท้อนความสัมพันธ์กับผู้ล่วงลับแสดงออกถึงความกตัญญูความระลึกถึงและความเชื่อในอำนาจแห่งบุญกุศลที่เชื่อว่าสามารถเกื้อหนุนดวงวิญญาณให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีเวลา16นาฬิกา50นาทีนายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการพระพิธีธรรม จากวัดสุทัศเทพวรวรารามและวัดราชสิทธารามสวดพระอภิธรรมพระบรมศพทั้งนี้เสียงสวดพระอภิธรรมในพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลมีเอกลักษณ์เฉพาะเรียกว่าทำนองหลวงซึ่งพระพิธีธรรมจะผัดกันสวดด้วยการประสานเสียงขึ้นลงอย่างมีระเบียบเป็นการถวายพระเกียติสูงสุดและสื่อธรรมะให้ผู้ฟังสงบระลึกถึงความจริงของชีวิตที่ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ในตอนข้ามนายเกษมวัฒนาชัยองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพในการพระพิธีธรรมจากวัดสากเกตและวัดบวรนิเวศวิหารสวดพระอภิธรรมพระบรมศพการประดิษฐานพระบรมศพบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาสตรเปรียบเสมือนสวรรค์ที่ประทับของพระโพธิสัตว์ซึ่งเสียงและทำนองสวดพระอภิธรรมอย่างลึกซึ้งเปรียบได้กับพระอภิธรรมที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโปรดพระพุทธมานดาณนสวรรค์ชั้นดาวดึง องค์มนตรีเชิญถุงพระราชทานในโครงการสืบสารพระราชปณิธานงานโครงการหลวงไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่และประชุมติดตามการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหมอกจามจังหวัดเชียงใหม่วันนี้พลเอกปรนารรุติธองคมนตรีในฐานะเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูล,ลนิธิโครงการหลวงเดินทางไปยังศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหมอกจามตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ ในการนี้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโครงการสืบสารพระราชปณิธานงานโครงการหลวงมอบแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและสมาชิกเกษตรกรในพื้นที่ และมอบเสื้อกันหนาวพระราชทานแก่เด็กและเยาวชนเพื่อเป็นกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่สนองพระราชบัญญัติธานพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิษและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ราษฎรบนพื้นที่สูงโครงการหลวงหมอกจามตั้งขึ้นเมื่อปี2521มีพื้นที่ดูแลครอบคลุม9หมู่บ้าน2,683ครัวเรือนในตำบลท่าตอน ประกอบด้วยราษฎรชาติพันธุ์มูเซอร์ลีซออาขา่ยาย้าไทยลือ้อไทยใหญ่ไทยแซม่มจีนยูนานกะเหรี่ยงและคนเมือง จากนั้นองคมนตรีเป็นประธานการประชุมติดตามการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหมอกจามซึ่งมูล,ลนิธิโครงการหลวงมุ่งส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนและพัฒนาด้านต่างๆอาทิเพาะปลูกพืชผักป้ายป้ายระบบมาตรฐานอาหารปลอดภัยด้วยการปลูกพืชแบบ GAP ทั้งในโรงเรือนและนอกโรงเรือนลดการเผาและลดการใช้สารเคมีทาให้สุขภาพของเกษตรกรดีขึ้นส่งเสริมงานหัตถกรรมชุมชน ปัจจุบันมีสมาชิก311คนในปี2568สร้างไรายได้จากภาคการเกษตรในพื้นที่มากกว่า22ล้านบาทคณะบุคคลหน่วยงานต่างๆและประชาชนเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ วันนี้ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังมีหน่วยงานคณะบุคคลต่างๆและประชาชนจากทั่วสารทิศไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างต่อเนื่องอาทิข้าราชการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ชมรมต้นกล้ากาสลองและสภา,านักเรียนโรงเรียนสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเซาตลอดจนผู้แทนประชาชนจากจังหวัดภูเก็ตจังหวัดแม่ฮ่องสอนรวมถึงกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานาประการเพื่อบำบัดทุกบำรงสุขให้ประสบนิกรมีชีวิตคว,ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพจะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกในขั้นตอนต่างๆเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และขอความร่วมมือให้ทุกคนแต่งกายสุภาพไว้ทุกสามารถสอบถามบริการสายด่วน1818 18เพื่อให้ข้อมูลและคำแนะนำแก่ประชาชนเรื่องการเข้ากราบถาวายบังคมพระบรมศพทั้งเรื่องการเดินทางการแต่งกายและช่วงเวลาการเข้ากราบถาวายบังคมพระบรมศพตั้งแต่เวลา8นาฬิกาถึง10นาฬิกา45นาที วลา12นาฬิกาถึงเวลา16นาฬิกา45นาทีเวลา17นาฬิกา45นาทีถึงเวลา18นาฬิกา30นาทีและเวลา19นาฬิกา45นาทีถึงเวลา21นาฬิกา สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่8มกราคม2569ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ w w w r o y a l o f f i c e t t h ระหว่างวันที่7ถึง9มกราคม2569 จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัตรพึ่งทองสวัสดีครับ